พร้อมที่จะทำธุรกิจแล้วจริงๆหรือยัง หลายๆคนอยากเริ่มทำธุรกิจครับ แต่ไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราพร้อมแล้วหรือยัง บทพิสูจน์แรก การรีเซ็ตฟีดผู้ประกอบการ เราจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายที่สุดที่หลายๆคนมองข้าม สื่อโซเชียลมีเดีย โดยที่เราจะลดการเสพสื่อคอนเทนต์บันเทิงที่ไม่เกิดประโยชน์กับเรา เช่น การดูซีรีส์ เช่น การดูคลิปดราม่าคนนู้นทะเลาะกับคนนี้ เช่น การไถฟีด TikTok อย่างเลื่อนลอยจนลืมเวลา แล้วหันกลับมาโฟกัสที่ตนเอง เลือก follow เพจเรื่องการเงิน ภาษี การทำธุรกิจ หรือเพจที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง เอาอย่างน้อยสักสิบแห่งก็ได้ครับ หรือถ้าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน follow THE MOST FINANCE ไว้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราจะมาทำกฎหนึ่งหนึ่งหนึ่งกัน โดยที่ในหนึ่งวันเราจะดูหรืออ่านให้จบหนึ่งบทเรียน จดหนึ่งบทเรียนสั้นๆ ทำหนึ่งสิ่งง่ายๆ เช่น การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษีของตนเอง ทำไมต้องทำอะครับ เพราะว่าถ้าคุณมัวแต่โฟกัสเรื่องคนอื่น จนลืมโฟกัสตนเอง คุณจะไม่รู้เลยว่าตัวคุณเองนั้นผิดพลาดตรงไหน หรือพัฒนาอะไรได้อีก การเสพสื่อบันเทิงไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่ถ้าอยากทำธุรกิจ การพัฒนาตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าคุณลงสนามการทำธุรกิจโดยที่ความรู้คุณไม่ถึงเนี่ย เหมือนคุณเอาเงินไปถลุงเล่น และทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์แรกที่จะพิสูจน์ว่าคุณ